ซึ่ง Maybelline Super Stay Vinyl นะคะ หน้าตา packaging ของน้องเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย นี้ นิดนึง นี่คือลิปของวันนี้นะคะ มันวาวมากแต่มันไม่หลุดทุกคน มีการส่ายหน้า มีการพูดคุยนะคะ มันก็หลุด สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพร้อมกับรีวิวบวก สวอช ลิปตัวใหม่ล่าสุดจาก Maybelline นะคะ เวลา Maybelline มีลิปออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ย แกมจะพยายามเก็บรีวิวให้ครบทุกตัว ลองลิปของ Maybelline มาหลายรุ่นมากๆนะคะ ในส่วนของลิปตัวใหม่ล่าสุดของเขาอะเนื้อเนี่ยแปลกมากไม่เคยเห็นแบรนด์ทำเนื้อแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นชื่อที่แปลกมากๆนะคะ ลิปรุ่นใหม่ล่าสุดของ Maybelline นะคะ ก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ Maybelline Super Stay Vinyl Ink นะคะ เพื่อนๆเปิดใน Shopee หรือว่า Lazada นะคะ เขาจะเขียนเป็นภาษาไทยไว้ว่าไวนินนะคะ อาจจะเป็นการแบบเปลี่ยนการออกเสียงเพื่อที่ว่าคนไทยเนี่ยจะได้เรียกชื่อนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ขออธิบายนิดนึงนะคะคำว่า V I N Y L นะคะ อ่านว่า Vinyl ถามว่า Vinyl คืออะไร คือแกมอะเป็นพนักงานบริษัท แล้วบริษัทแกมนะคะ ขายคอเซ็ตที่แบบที่รัดเอวนะคะ ซึ่ง Vinyl เนี่ยสำหรับบริษัทแกมอะมันจะเป็นชื่อหนังชนิดหนึ่งที่มีความวาว ความ glossy สุดๆ แล้วแบบเขาจะให้ลุคแบบ certain look ที่แบบเออตะโกนจริงๆนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน คือหนังไวโนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆพอเดาได้ไหม พอเดาได้ไหมว่าคุณน้องคนนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นไง คำเคลมของคุณน้องคนนี้นะคะ ก็เหมือนชื่อเขาเลยทุกคน คือเป็นเนื้อที่มีความแวววาว มีความ shine มีความฉ่ำ เขายังเคลมมาว่าคุณน้องคนนี้เนี่ยติดทนยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงนะคะ มีเทคโนโลยี Color นะคะ ที่ช่วยล็อกสีตัวนี้เนี่ยไม่ให้สี transfer ไม่ไหลเยิ้ม แล้วก็ไม่เปรอะแมสทุกคน อันนี้คือคำเคลมของเขานะคะ ซึ่งวิดีโอของแกมในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะ บรรจุภัณฑ์มารีวิวเฉดสีของเขา มีเฉดสีไหนที่แกมชอบบ้าง เนื้อของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะมารีวิวความติดทนนานของน้องเขาด้วยนะคะ ปกตินะคะ แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ใครชอบรีวิวอย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ Super Stay Vinyl นะคะ หน้าตา packaging ของน้องเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็แต่ละเฉดสีนะคะ ก็จะมี packaging ที่สีแตกต่างกันออกไปนะคะ สีข้างนอกกับเวลา สวอช ลิปออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เดี๋ยวยังไงแกมจะให้เพื่อนๆดูใน สวอช แล้วกันว่าสีเขาจะมีความแบบแตกต่างขนาดไหนนะคะ ทีนี้แกมขอหยิบสี สิบห้า ให้ทุกคนดูนะคะ นูนเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ มีความลื่นเลยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นงานลิปจิ้มจุ่มนะคะ หัวแปรงจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งหัวแปรงเนี่ยใช้งานได้ง่าย ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แบรนด์เขาบอกมาตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อไวนอลนะคะ เนื้อจะมีความ shine มีความแวววาว มีความแบบฉ่ำ แล้วก็ตะโกนมากๆเลยทุกคน แกมจะทาให้ทุกคนดูนะคะ เริ่มต้นเนาะ เกลี่ยน้องเขานะคะแล้วทิ้งให้เขาแห้งนิดนึงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาก็ยังทิ้งความวาวไว้อยู่แล้วเขาก็จะทิ้งลุคที่แบบปากเต็มเต็มวาววาวก่ำก่ำไว้แบบสวยมากเลยทุกคนจำชื่อรุ่นไม่ได้ทุกคนเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะคะหน้าตาคล้ายกันแต่ว่าคนละแบบ เวลาเกลี่ยไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบเป็นงานกำมะหยี่ไม่ได้ปกปิดสีริมฝีปากมากนักนะคะไปนะคะ Super Stay Matte Ink ใช่ปะ ทาไปตอนแรกจะเห็นได้เลยว่าความวาวเนี่ยไม่เท่าสองตัวนี้นะคะแล้วก็เวลาเกลี่ยออกมาเนี่ยไม่ทิ้งความวาวไว้เลยนะคะ Matte Ink ตัวนี้เนี่ยเอาจริงคือถ้าเพื่อนๆอยากได้สีเต็มๆนะคะไม่อยากได้งานฟุ้งๆมากอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เนื้อสีชัดเจนนะคะนะคะ Maybelline Super Stay Ink Crayon นะคะอย่างนี้เลยทุกคนเนื้อเป็นอย่างนี้ แล้วก็เวลาเกลี่ยออกมานะคะยังได้เม็ดสีที่แบบว่าสามารถกลบสีริมฝีปากได้อยู่แล้วก็จะทิ้งความวาวไว้ว่าแกมีความรู้สึกว่าทาง Maybelline อ่ะเขาเอาตัวนี้เอาตัว Crayon แล้วก็เอาความติดทนนานของตัว Matte Ink นะคะมาผสมกันให้เกิดเป็น Super Stay Vinyl Ink ทุกคนเอาไปเนี่ยอ่ะ เขาจะกลายเนื้อ วาวๆอย่างนี้ใช่ปะ คือถ้าเพื่อนๆปล่อยเขาไว้อย่างนี้โดยที่ไม่เกลี่ยก่อนนะคะแล้วเพื่อนๆแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยจะรู้สึกได้เลยว่ามีลิปอะกองอยู่บนปากสิ่งที่แกมชอบทำสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะคือใช้แปรงอะ เกลี่ยน้องเขานิดนึงแกมมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้แปรงอะเกลี่ยแล้วสวยกว่าการใช้นิ้วมืออืมความรู้สึก เกลี่ยอย่างนี้ก่อน ทุกคนเพื่อนๆเห็นสีปะต่อให้เกลี่ยแล้วนะคะก็ยังเป็นสีที่ เนื้อสีแน่นอยู่สีนูดด้วยนะความอย่างนี้ นิดนึง นิดนึง สำหรับคนที่ชอบเม้มปากเนี่ยอาจจะรำคาญแต่สำหรับแกมอะแกมแบบไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะคะมันวาวมากแต่มันไม่หลุดทุกคน อืมจูบเนี่ยจะให้ความความหนึบอันนี้เนี่ยมันหายไปแล้วก็ยิ่งถ้าเพื่อนๆกินข้าวนะคะความหนึบก็จะหายไปด้วยอืมนี้เนี่ยแกมพูดเรื่องลิปอะยาวมากๆเพราะแกมมีความรู้สึกว่าเออคอนเซปต์แบบเนี้ยมันใหม่มากๆแล้วก็ต้องการอธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจจริงๆนะคะทีนี้ลิปรุ่นนี้นะคะมีวางขายกันทั้งหมดแปดเฉดสีนะคะเรามาดูกันเลยว่าแปดเฉดสีเวลาอยู่บนปากของแกมนะคะจะเป็นยังไงบ้างว่าแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ลิปรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีนูดเข้มกลางๆ หรือว่าสีสันสดใสนะคะ pigment สีคือแน่นมากได้ปากที่ตะโกนสุดๆ ว่าสีที่แกมทาอยู่วันนี้นะคะนี่คือลิปของวันนี้นะคะ เพราะว่าอยากได้ลุคที่มีความสดใสสดใส จะบอกเลยว่าปกติเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรสีสันสดใส แต่คอลเลกชันนี้ทุกคน เฮ้ยสีความแบบความแดงความก่ำความฉ่ำอะของคอลเลกชันเนี้ยมันได้จริงๆแล้วเนื้อสีอะมันทำให้สีลิปพวกเนี้ยมีความแบบตะโกนมากๆทำให้น้องแกมนะคะ แนะนำเลยใครที่ชอบลิปแบบสีสันแบบ สีสันสดใส สีสันแบบแจ๊ดแจ๊ดสดสดกำกำวาววาวความแดง ความม่วง ความแบบ มันได้ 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 ฝั่งที่เป็นความนูดสายหวานขึ้นมาหน่อยนะคะ สีสีนี้น่ะก็สวยเหมือนกัน มีอยู่สีหนึ่งที่แกมมีความรู้สึกว่าแกมต้องใช้แรงในการแต่งตาแล้วก็โปะแก้มเข้าไปเพื่อที่ว่าจะไม่ทำให้แกมอะดูป่วยไป อันนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาของเฉดสีผิวแกมแล้วนะคะ นั่นก็คือเบอร์ สามสิบห้า ทุกคน ปกติอะแกมชอบสีแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเวลาทาไปบนบนปากแกมแล้วอะมันต้องทาแก้มแล้วมันก็ต้องทาปากให้แบบสีมันเข้ากับกับลิปอันเนี้ยซึ่งแกมอะไม่ได้มีที่ทาตาสีแบบนี้เยอะนะคะ นี้เรามาพูดถึงเรื่องความติดทนนานนะคะ แกมมี cleansing sheet ของ Pure Vivi อยู่ทุกคน แกมขอหยิบน้องเขามาเช็ดนิดนึง ก็คือขนาด cleansing sheet อะยังลบ ยังลบออกแบบต้องถูแรงๆเลยทุกคน cleansing sheet เขาก็เลิศอยู่นะทุกคนเนี่ย คือถึงแม้ว่าเราต้องใช้ใช้แบบแรงในการถูนิดนึงนะคะ แต่ว่าอะลิปก็ออกนะจ๊ะ จูบ จูบ หลุดน้อยมาก ขอกระดาษทิชชู่นิดนึง มีการส่ายหน้า มีการพูดคุยนะคะ มันก็หลุดนิดนึงอะทุกคน อืม ก็ไม่ถึงกับไม่หลุดเลย แต่ก็หลุดมานิดนึงนะคะ แต่เวลาจูบอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เห็นแล้วนะ คือเพื่อนๆสามารถซับลิปอะซับลิปออกก่อนได้นะ คือซับอย่างเงี้ย ให้ความอ่ะเวลากดไปแรงๆนะคะ เขาก็จะหลุดออกมาเพิ่มขึ้น ให้ความแบบหนึบๆอะมันหลุดออกไปก่อน แล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยแทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แกมให้เพื่อนๆดูอีกด้านหนึ่งนะ ก็จะหลุดออกมาน้อยกว่านะคะทีนี้นะคะ แค่นี้มันไม่พอทุกคน เมื่อกี้นี้นะคะ แกมไปกินข้าวมานะคะ ตอนที่แกมกินข้าวเนี่ย แกมลองใช้สีนูด สีนูดเบอร์สิบห้าทาสีเดียวเนี่ย ลองกินข้าวดูว่าแบบ
กลับมาไปงีบมานะคะ ไป take nap มาเพราะว่าง่วงมากจริง ปากอิ่มมาก จะมีแบบหลุดๆ แล้วก็เป็นเส้นๆ จับร่องๆ นิดๆนะคะ แต่ว่าดูรวมเนี่ย ปากดูเต็มสุดเลยอะคือเวลาจูบนะคะ เขามีหลุดออกมาเล็กน้อยอะแต่ลิปตรงเนี้ยยังอยู่ดีอะเนี่ย สวยมาก สวยมาก
เวลากินข้าวไปแล้วนะคะ หรือเวลาพูดใช้ชีวิตนะคะ ข้างในปากอ่ะก็จะแบบหลุดออกไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เวลากินข้าวกินน้ำต่อไปเรื่อยๆนะคะสีลิปอ่ะจะมีอาการแบบเป็นเส้นๆหรือว่าตกร่องปากแกมเล็กน้อยนะคะด้านรอบนอกปากเนี่ยก็คือแบบปกติมากๆชอบมาก เป็นคนที่ชอบอะไรที่มีความติดทนนานอยู่แล้วรุ่นนี้นะคะ ได้ความวาวความฉ่ำแล้วก็มาพร้อมกับความติดทนนานนะคะ แกมแบบยกให้เลยนะคะอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไปลองมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้หมดลิงก์ของทุกอย่างนะคะ แกมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์เปิดดูได้เลยจ้ะแม่ ส่วนวันนี้นะคะ แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ